สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับยอดขวัญนะคะ เราจะพาไปเที่ยวกันที่เมืองเวนิสประเทศ ITALY ค่ะ เป็นเมืองลอยน้ำนะคะ อันนี้เราก็ใช้รถขับข้าวกันไปค่ะ ตอนแรกคิดว่ารถไม่สามารถขับข้าวไปได้นะคะ แต่รถสามารถขับข้าวไปได้ค่ะ และก็สามารถเดินทางไปทางรถทัวร์นะคะ หรือว่ารถไฟหรือว่าทางเรือนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสดีค่ะ อากาศอยู่ที่ สิบสอง องศาโดยประมาณนะคะ ไปถึงแล้วเราก็ไปหาที่จอดรถค่ะ จ่ายไปที่ สามสิบห้า ยูโรหรือว่า หนึ่งพันสองร้อย โดยประมาณค่ะ ที่จอดรถจะมีอยู่สองที่นะคะ จุดแรกสุดกับจุดท้ายสุดนะคะ อันนี้สภาพบรรยากาศของเมืองเวนิสค่ะ ค่ะว่าเมืองเวนิสนี่จะมีหลายๆเกาะนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อโดยสะพานนะคะ สามารถเดินถึงกันหมดเลยตอนนี้นะคะ แล้วก็มีถนนเส้นหลักนะคะ หนึ่งเส้นนะคะ และถ้าไปเกาะอื่นๆก็ต้องอาศัยเรือในการเดินทางค่ะ ลองชมบรรยากาศกันดูนะคะ คุณผู้ชมค่ะ มาถึงแล้วนะคะ อันนี้เรือที่เรานั่งกันก็ชื่อว่าเรือกอนโดล่านะคะ นั่งกันแล้วก็ถ่ายรูปกันนิดนึง อ่า ถ่ายรูปตึกนิดนึงนะคะ สถาปัตยกรรมก็น่าสนใจค่ะ เป็นสีปูนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เรือที่เราเช่านี่ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ยูโรนะคะ ใช้เวลาในการพายไปชมเกาะต่างๆก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะ อันนี้ตึกรามบ้านช่องก็สวยงาม มีโรงแรม มีบ้าน มีร้านอาหาร มีโบสถ์ มีคาสิโนด้วยนะคะ ร้อยยี่สิบ ยูโร เป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่พันสี่ร้อย กว่าบาทนะคะ อีริกแกจองเสียก่อนนะคะ ไม่ทันได้ต่อ อันนี้มัวแต่ถ่ายรูปอยู่ แกว่าครั้งหนึ่งมาแล้วก็ต้องลองนั่งแลนะคะ เรือกอนโดราค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ท่องนะคะเกาะเวนิสหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะคะ ลองชมบรรยากาศกันดูนะคะ คุณผู้ชมคะ
สวยมากๆเลยนะคะ กับบรรยากาศเมืองเวนิสประเทศ ITALY เสร็จแล้วนะคะ เราก็พากันไปเอารถกันที่จอดรถนะคะ พากันขับลงมาจากชั้นเก้ามาถึงชั้นหนึ่งนะเหมือนเข้าวงกตเลยวนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ซึ่งถ้ารถใหญ่ๆนี่ลำบากนะคะขับลำบากจะถอยหน้าจะเดินหลังนะ ไม่เชี่ยวชาญจริงนี่ลำบากจริงๆเลย ซึ่งที่จอดรถที่นี่มีอยู่สองที่นะคิดว่าเป็นธุรกิจที่ดีเลยนะคะ จอดที่หนึ่งพันกว่าบาทนะต่อวัน โอ้คุณจอดกันจังหู้จังหันหมดค่ะ จอดเสร็จแล้วก็กันเดินให้รอบเกาะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อที่เมืองพีซ่ายังคงอยู่ประเทศ ITALY เหมือนเดิมนะคะ เมืองพีซ่านี่เป็นความใฝ่ฝันส่วนตัวนะคะที่สมัยมัธยมนี่เคยพูดกับเพื่อนไว้คนหนึ่งว่าอยากจะไปเที่ยวเมืองพีซ่าไปถ่ายรูปกับหอเอ็นพิซซ่ามากเลยนะคะ สุดท้ายไอ้ยา มันมาถึงแล้วนะคะ เราก็ตั้งใจที่ว่าไปเมืองนี้จะต้องใช้เวลาในการขับรถจากเมืองเวนิสไปสู่เมืองพีซ่านี่สามชั่วโมงนะคะ เห็นทางออกแล้วเย่ exit นะคะ เราก็ออกกันมาเสร็จแล้วมาสามชั่วโมงถึงแล้วค่ะเมืองพีซ่าอันนี้สภาพบรรยากาศของเมืองนี้นะคะ คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาถ่ายรูปพ่อกับเอ็นจริงๆนะคะหอเอ็นพิซซ่านี่ แล้วก็มี ปราสาทอยู่แค่ๆนะคะ อ่ามีสถาปัตยกรรมสวยๆนะหอเอ็นพิซซ่านี่สามารถขึ้นไปดูข้างบนด้วยนะได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเรามาซึ่งถึงกันเกือบค่ำแล้วนะคะ เราก็ ต้องต่อคิวอีกก็เลยไม่ได้เลือกขึ้นไปนะเห็นคนเห็นไหมคะ เดินอยู่ข้างบนนั้นสามารถขึ้นชมซื้อตั๋วนะคะ ไปดูได้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ นะที่เมืองพีซ่าอีกเมืองหนึ่งที่เป็นที่โด่งดังของประเทศ ITALY นะคะ และก็ข้างๆเมืองก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์โรงแรมนะคะ รวมไปถึงร้านอาหารเหมือนกันค่ะ อันนี้บรรยากาศทั่วไปนะคะ มาถึงแล้วก็ก็เก็บภาพถ่ายรูปไป เป็นความทรงจำครั้งหนึ่งนะคะ ที่มาเที่ยวที่ประเทศ ITALY นะคะ อ่า เอริกก็ถ่ายรูปค่ะ ยอดขวัญก็ถ่ายรูปละล่าค่ะ ผาเสื้อลายดอก ช่วงเทศกาลสงกรานต์มาด้วยนะคะ อ่า อันนี้สถาปัตยกรรมสวยงามมากเลยค่ะ ถ่ายเลยค่ะ ชิวๆสวยๆค่ะ มันๆค่ะ เสื้อลายดอกมาเผยแพร่ค่ะ อ่า ก็รูปคุ้นนิดนึงค่ะ เอลิกทำท่าพักข้อค่ะ พลักข้อดิฉันก็ทำท่าพลักข้อเหมือนกันนะคะ พัดกันท่ายนะ ท่ายไอ้ฝรั่งกันนะคะ ชิวๆสุดท้ายก็ทิ้งทวนได้พาสต้าแล้วค่ะ มา ITALY ก็ต้องกินพาสต้านะคะ หวังว่าคุณผู้ชมคงมีความสุขกับการรับชมวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ